ใกล้เข้ามา เข้ามาครับ โอ้ เป็นฟอร์ดตัวเก่าครับ 4110S นะครับ อายุมากกว่า 30 ปี <laughs> ตัวแรงในตำนานครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม ไปทำงานครับผม ไอ้หนุ่มรถไถซิ่งครับ โอ้ เจ้านายเราก็ขับรถเร็วด้วย โอ้ จวดแต่ว่า เจ้านายขับรถซิ่งกว่าเราอีกครับ <laughs> โอ้ เจ้านายขับรถซิ่งมากเลยครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ที่ประเทศอิสราเอลครับ อากาศเย็นสบายครับผม เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วครับผม มื้อนี้ 28 ครับผม 28 มีนาครับ เวลาเปลี่ยนครับผม จากห่างกัน 5 ชั่วโมง เหลืออยู่ 4 ชั่วโมงครับผม เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวครับผม บรรยากาศข้างทางครับ ป่ากระบองเพชรครับนี่ โอ้ โอ้ เบรกลากล้อเลย โอ้ แรงแรงแรง บรรทุกรถชิโก้ครับ ฉีดยาครับผม พนักงานฉีดยาครับผม โอ้ ตัวแรงในตำนานครับนี่ ขี่รถไปทำงานชมวิวนำครับ ข้างถนน
มีคนขับรถพร้อมเลยว่ะ
บอดเพลาเดียวครับผมนี่ แรงๆ เลยครับ
เขาไม่ได้ทำแล้วได้บ่อดีๆ ด้วยนะ บ่อดีของรถไถนะนั่นน่ะ